มีแผลเน่าฉ่ำน้ำที่ลำต้น ดอกที่ต้นก็มีดอกก็ดก รักษายังไงดี เฮ้ ดอกระยะนี้ฝังเข็มด้วยฟอลลี่จะมีปัญหากันไหมครับ สวัสดีครับ ผมนิด QMAX ครับ วันนี้พบกับช่วงสาระน่ารู้กับโรคยอดฮิต By Qmax EP 2 กับตอนอาการแผลเน่าฉ่ำน้ำจากโรครากเน่าโคนเน่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูกัน ว่าการจัดการอาการแผลเน่าฉ่ำน้ำจากโรครากเน่าโคนเน่าจะมีวิธีการจัดการยังไงที่เป็นปัญหากวนใจกับชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ต้นทุเรียนที่มีปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าที่มีอาการแผลเน่าฉ่ำน้ำครับโดยโรครากเน่าโคนเน่านี้เกิดจากการเข้าทำลายของเชื้อราไฟทอปธอราพามิโอลาครับโดยลักษณะอาการของโรครากเน่าโคนเน่านี้ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณลำต้นครับเขาจะมีอาการแผลเน่าฉ่ำน้ำและเมื่อเราทำการขูดเปลือกไม้เข้าไปข้างในเราจะเห็นว่าเนื้อไม้ของเราจะเป็นเส้นดำครับสำหรับการจัดการแผลจากโรครากเน่าโคนเน่าในแบบฉบับของ QMAX จะมีให้ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยกันอยู่ 2 ตัว นั่นก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ QMAX Silmax ในการสเปรย์แผลครับเพื่อหยุดการลุกลามของแผลไฟทอปธอร่าก่อนนะครับและตัวที่ 2 นั่นก็คือ QMAX Folly ครับโดยตัว QMAX Folly นี้จะใช้ในการฝังเข็มเพื่อเป็นการบล็อกแผล และเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับต้นทุเรียนของเรา เพื่อที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราไม่กลับมาเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้อีกนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับอย่างต้นทุเรียนที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขามีดอกระยะมะเขือพวงครับก็จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ฟอลลี่สามารถฝังเข็มในช่วงระยะดอกนี้ได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการ toxic กับทุเรียนในระยะดอกมะเขือพวงนี้ครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดการแผลจากโรครากเน่าโคนเน่าในแบบฉบับของ QMAX กันเลยดีกว่าครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการแผลจากโรครากเน่าโคนเน่ากัน โดยขั้นตอนแรกของการจัดการของแผลจากโรครากเน่าโคนเน่าครับเราก็จะทำการขูดแผลก่อนนะครับโดยการขูดแผลเราก็จะทำการขูด เปลือกไม้ออกนะครับ แต่เราจะทำการขูดแค่บางๆเนี่ยนะครับ ขูดแค่บางๆให้เห็นนะครับ เนื้อไม้ดำข้างใน นี่นะครับ เมื่อเราขูดเข้ามาก็จะเห็นได้ว่าเนื้อไม้ของเนื้อไม้ที่ถูกเชื้อราไฟทอปธอร่าเขาทำลายนะครับ ก็จะมีเนื้อไม้เป็นสีดำครับ โดยการขูดแผลเราจะขูดแค่เอาเปลือกออก แล้วก็เลยจากแผลไปแค่ประมาณ 1 นิ้วนะครับรอบแผลเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการสังเกตดูได้ว่าหลังจากที่เรารักษาโรครากเน่าโคนเน่าไปแล้วนะครับ ว่าแผลมันจะหยุดลุกลามแล้ว หรือว่ามันยังมีการลุกลามต่อได้ง่ายนั่นเองครับ หลังจากที่เราขูดแผลกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแผลจากโรครากเน่าโคนเน่าก่อนที่ขูดแผลเราจะเห็นได้ว่าแผลมีลักษณะการลุกลามแค่นิดเดียว แต่พอหลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นดำเนื้อไม้ข้างในนะครับ ได้มีการลุกลามไปเยอะแล้วเหมือนกันจากที่เราดูแค่ตอนแรกนะครับ โดยหลังจากที่เราขูดแผลเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาครับเราก็จะทำการสเปรย์แผลด้วยผลิตภัณฑ์ QMAX Silmax ครับ สำหรับการสเปรย์แผลด้วย Silmax นะครับ โดยการผสม QMAX Silmax ครับ ก็จะมีอัตราการใช้อยู่ที่ 1 ต่อ 1 คืออย่างฟอกกี้ตัวนี้เป็นฟอกกี้ 2 ลิตรครับ ก็จะทำการผสมตัว Silmax 1 ลิตร แล้วก็ผสมน้ำกลั่นหรือน้ำสะอาด 1 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วครับ เราก็ทำการสเปรย์แผล โดยการสเปรย์แผลด้วย Silmax นะครับ เราก็จะทำการสเปรย์ไปบริเวณแผลนะครับ โดยหลังจากที่เราสเปรย์ไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณที่ถูกเชื้อเข้าทำลายครับ ก็จะมีฟองขึ้นมาครับ ซึ่งจะแตกต่างจากบริเวณที่ไม่มีเชื้อนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงเนื้อไม้ดีจะไม่มีฟองเกิดขึ้นนะครับ เมื่อโดนเนื้อไม้ที่มีเชื้อนะครับ ตัวนี้จะมีฟองเกิดขึ้นครับ โดยการสเปรย์เราก็จะทำการสเปรย์เลยจากบริเวณที่เราขูดไปนิดนึงครับ แล้วก็ฉีด รอบต้นเลยครับ ที่เราทำการขูดแผลไปเมื่อกี้นะครับ โดยอย่างเศษที่เราขูดลงมาครับ ที่บริเวณด้านล่างนี้เราก็ทำการสเปรย์ได้เหมือนกันครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อจากเปลือกไม้ที่เราขูด ที่เป็นโรคออกมาครับ หลังจากที่เราสเปรย์แผลด้วยตัว QMAX Silmax กันไปแล้วนะครับ ในการสังเกตอาการหลังจากที่เราสเปรย์แผลไปแล้วครับ โดยแผลจะเริ่มแห้งหลังจากที่เราสเปรย์ไปแล้ว 5 วันนะครับ แต่ข้อควรระวังหลังจากที่แผลแห้ง เราต้องระวังมอดเจาะเข้าทำลายซ้ำนะครับ หลังจากที่แผลแห้งแล้ว 5 วันเราควรมีการสเปรย์สารป้องกันกำจัดมอดซ้ำอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเรามาดูวิธีการฝังเข็มด้วยผลิตภัณฑ์ QMAX Foliar ในการสร้างภูมิต้านทานให้กับต้นทุเรียนของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับการฝังเข็มด้วยผลิตภัณฑ์ QMAX Foliar ครับ โดยการใช้ QMAX Foliar ก็จะมีอัตราการใช้อยู่ที่ 1 ต่อ 1 ครับ อย่างเข็มนี้ครับก็จะผสมยา 10 น้ำกลั่น 10 นะครับ หลังจากที่เรารู้อัตราการผสมไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจาะแผลก่อนที่เราจะทำการฝังเข็มกันครับ การเจาะเพื่อฝังเข็มนะครับ เราก็จะทำการเจาะล้อมแผลไว้นะครับ เพื่อเป็นการบล็อกเชื้อครับ นี่ครับ เราก็ทำการเจาะล้อมแผลครับ หลังจากที่เราเจาะรูกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการตอกปลอกเข็มเข้าไปครับ โดยการตอกเราก็จะทำการหงายปลอกเข็มขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปแล้วก็ทำการตอกครับ โดยการตอกเราจะตอกเข้าไปแค่พอตึงมือครับ นะครับ พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องลึกครับ ตอกเข้าไปแค่พอครึ่งหนึ่งของดอกปอกครับ แล้วก็ทำการขยับดูถ้าตึงมือแล้วก็พอแล้วครับ การตอกเข้าไปครับ หลังจากที่เราตอกปลอกเข็มเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เข็มเข้าไปครับ หลังจากนั้นครับเราก็ทำการดูดอากาศออกมาครับ สำหรับการดูว่าน้ำยาจะเดินหรือไม่เดินนะครับตัวฟอลลี่ครับก็เราทำการดึงอากาศดูครับถ้ามีฟองตีกลับออกมาก็จะเห็นได้ว่าน้ำยาต้นนี้ครับเดินแล้วครับยิ่งมีฟองออกมาเยอะน้ำยาในเข็มนี้ก็จะเดินเร็ว ครับ หลังจากที่เราดึงออกมาก็ดึงเอาตัว syringe ออกมาครับแล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเราทำการล็อกด้วยตะปู โดยดันไปที่ตัว 30 ครับ เราก็ทำการล็อกด้วยตะปู นี่นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ดันขึ้น ครับ ทำการดึง แล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็ดันมาที่30ครับ หลังจากที่ตัวฟอลลี่เข้าสู่ต้นหมดแล้วนะครับเราก็จะเป็นขั้นตอนของการอุดรูนะครับโดยขั้นตอนของการอุดรูเราก็จะทำการถอด ปลอกเข็มออกมานะครับ นี่นะครับถอดปลอกเข็มเสร็จ แล้วก็ทำการเอาเทียนใส่ครับ โดยเทียนที่เราใส่ก็จะเป็นเทียนที่นุ่มๆหน่อยครับถ้าเป็นเทียนกรอบเวลาเราต่อเข้าไปปุ๊บครับเทียนมันอาจจะมีการแตกได้เมื่อเทียนแตกก็จะทำให้น้ำเลี้ยงในต้นนะครับซึมออกมาได้หรือทำให้เชื้อราจากภายนอกเข้าสู่ต้นได้ง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นวิธีการอุดอันนี้เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับว่าเทียนที่เราอุดเนี่ยต้องเป็นเทียนที่นิ่มแล้วก็อุดกระจายรูพอดีนะครับ หลังจากที่เราใส่เทียนไปแล้วเราก็ทำการต่อครับ แล้วก็ให้ตัว เนื้อเทียนนะครับกระจายอุดรูพอดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการอุดรูอื่นจนหมดทุกเข็มนะครับ สำหรับวันนี้ทุกท่านก็จะได้รู้เทคนิคการจัดการอาการแผลเน่าฉ่ำน้ำจากโรครากเน่าโคนเน่ากันไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะเน้นย้ำทุกท่านอยากให้ทุกคนเข้าใจเชื้อเข้าใจยา เข้าใจวิธีการรักษาและโรคร้ายในทุเรียนก็จะหมดไปนะครับ และหากลูกค้าท่านใด มีปัญหาหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook QMAX กันได้นะครับ และโอกาสหน้าหากทาง QMAX มีเทคนิคเคล็ดลับสาระน่ารู้ดีๆยังไงอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมนิด QMAX ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ